สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ อยู่ผมคิโมจังนะครับ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากมีการปรับหิน Awake ตัวละครนะครับ มาเป็นหินแบบเดียวกันหมดนะครับทำให้เกิดคำถามมากมายตามมานะฮะเกี่ยวกับการ Awake ว่า เราจะ Awake ตัวไหนดี เนื่องจากมี sniper เพิ่ม choice มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ตัว Awake เนี่ยทั้งหมดก็คร่าวๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ จะมีวาแดงด้วยนะ วาแดงก็คือตัวไหนอ่าบางคนอาจจะสงสัยนะฮะแล้วทำไมถึงเป็นวาแดงนะครับ วาแดงก็คือเฮเลเนีย
Have faith in my shield.
นะครับ อ่า เฮเลเนียที่เรียกเฮเลเนียว่าวาแดงเพราะว่ามันจะมีตัวพี่น้องมันก็คือเฮเวนเนียเนี่ยครับชื่อคล้ายกันเป็นสีฟ้านะฮะเลยเรียกวาแดงวาฟ้านะครับ อันนี้เรียกตามๆกันมานะครับ เป็นความเชื่อนะฮะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาวิเคราะห์ว่า คุณควรจะ ทำตัวไหนก่อนดีนะครับสำหรับดาวม่วงหรือ Awake เนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัวไหนประโยชน์ด้านใดบ้างนะครับ ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะฮะจะได้ใช้หินอย่างถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย หินมันจะได้ยากขึ้นนะครับ มันจะได้จาก dungeon เท่านั้น ถ้าคุณลงระดับ Hell จะได้ สิบห้า ก้อนนะครับ ซึ่ง หนึ่ง เดือนก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบ ก้อนนะครับ หรือระดับ Hard เนี่ยก็จะได้ทั้งหมดอีก สามร้อย ก้อนต่อเดือนนะครับ ก็เลือกเอานะครับ แล้วก็หนทางที่จะได้มาของหิน Awake อีกอย่างก็คือจะเป็นร้านค้าโทปาสนั่นเองนะครับ
Lots of things for you.
ซึ่งร้านค้าโทปาสเนี่ยก็จะแลกได้เดือนละสาม สามครั้งนะฮะ ก็ครั้งละร้อยก้อนต่อหนึ่งร้อยปาร์ตแต่เดือนนึงเนี่ยถ้าเกิดเป็นสายที่ไม่ได้เติมหรือว่าเติมน้อยเนี่ย เดือนนึงเนี่ยสามร้อยปาร์ตนี่คือ น่าจะหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว หรือเผลอๆก็ไม่ถึงนะครับ ถ้าใครเปิดกระดานก็จะแลกไม่ได้อีกนะครับ ดังนั้นเดือนนึงเฉลี่ยเนี่ย ถ้าเราแลกสักครั้งสองครั้งก็จะตกประมาณ ห้าร้อยหกร้อย ก้อนนะครับ โดยประมาณไม่รวมกิจกรรมแจกต่างๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยต้องใช้คุ้มค่าที่สุดนะฮะ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะโม้มามากแล้วนะครับ ไปดูอัศวินทีละตัวเลยนะครับ ว่าตัวไหนควรจะ awake ก่อนหลัง แล้วตัวไหน มีอ๋อเขาเรียก value ด้านไหนบ้างนะครับ มีความแข็งแกร่งด้านไหนบ้างนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะ เพราะแต่ละคนก็จะมีแนวทางไม่เหมือนกัน มาที่ตัวแรกก่อนครับผมอีวานนะฮะ อีวานเนี่ยสามารถจะ awake ได้แล้วนะครับ เป็นตัวชุดแรกเลย มาพร้อมกับคารินนะฮะ passive ของอีวานเวลา awake เนี่ยก็คือบวก defense ให้ทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ลด damage ที่มันได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สะท้อนนะครับ skill ออก skill แล้วดูดเลือดนะครับ รวมถึงทำให้ฝ่ายตรงข้ามติด stun ได้ หนึ่ง ตัวนะครับ skill กลางโล่ที่ป้องกันให้ทั้งทีม หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ยั่วยุ สาม turn ยั่วยุคือเวลามันออก skill เวลาฝ่ายตรงข้ามออก skill เดียวหรือตีธรรมดาอะไรเงี้ยนะฮะ มันจะมาจิ้มอีวานก่อนนะครับ แล้วก็ skill awake ที่ยิง สองพัน นะครับ แล้วก็ดูดเลือดให้ในทีมทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับ ก็คือ heal ทั้งทีม หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ เข้าใจกันง่ายๆ อีวานนี่มีประโยชน์ด้านใดบ้างนะครับ อีวานเนี่ยหนึ่ง พี วี พี นะครับ ใครเล่นทีมถึกก็เป็นตัวบังคับ awake เลยนะสำหรับอีวานนะครับ อ่า เช่นเดียวกับคารินนะฮะสำหรับทีมถึกใน พี วี พี นะครับ นอกจากนี้ใน พี วี อี พี วี อี คือพวกการ เอ่อหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับ หอคอยใต้ดินนะครับ อีวานก็เป็นตัวที่จำเป็นมากในหลายชั้นนะครับสำหรับการลงหอใต้ดินนะครับ อีวานเป็นตัวหนึ่งที่เด่นทั้ง พี วี พี ทีมถึกและ พี วี อี นะครับ หรือเวลาโดนแบนกิวอลอีวานก็จะเป็นตัวทดแทนในทีมผสมได้ดีนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่น่าทำนะครับ เดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายว่า ผมให้ตัวไหน แบบน่าทำที่สุดเพราะอะไรอะไรอย่างนี้แล้วกันนะฮะ คารินนะครับ คารินก็แน่นอนครับ มี passive การเอ่อกัน death นะครับห้า turn นะครับ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าฟื้นชีพหนึ่งครั้งนะครับ ฟื้นชีพหนึ่งครั้งด้วยเลือดเต็มนะครับ แล้วก็ ป้องกันกันครั้งนั่นเอง Void Shield สองครั้งนะฮะ นอกนี้มันมี skill heal สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill ชุบหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งตัวที่ได้ชุบเนี่ยก็จะกันครั้งหนึ่งครั้งด้วยนะครับ แล้วก็กันสถานะหนึ่งครั้งด้วยนะครับ อีก skill หนึ่งเนี่ยที่เรียกว่าแสบสุดๆ ก็คือ skill heal ยกทีมนะครับ skill Awake นั่นเองนะครับ ตัวที่ได้ heal ยกเออไม่ใช่ heal ยกทีม ชุบยกทีมนะครับ ก็จะ กัน damage หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็กันสถานะหนึ่งครั้งด้วยนะครับสำหรับตัวที่ชุบมา คารินเป็นตัวที่จำเป็นมากๆนะครับ ผมให้ value สูงกว่าทางด้านของอีวานซะอีกนะครับ เพราะว่าเพราะอะไรฮะหนึ่งครับ คารินลงปราสาทคิสแม่งต้องใช้ครับ โคตรจำเป็น หรือจะใช้ลีโอก็ไม่ว่ากันนะฮะแต่คารินเก่งกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ skill ทีมถึกเนี่ยยังไงก็ต้องใส่คารินฮะ นั่นก็คือตัวบังคับเหมือนอีวานนะครับ ในหอคอยใต้ดินอีวานจำเป็นกว่าคารินอีก เอ้ยไม่ใช่คารินจำเป็นกว่าอีวานอีกนะครับ โอ้ยเมอเบอร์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 นะฮะเบอร์ว่ารักแถบนะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องเอาไปชุบหมู่ในยามที่จำเป็นหรือ ชุบธรรมดานะครับ นั่นเองนะครับ คารินก็เป็นอีกตัวที่น่าทำมากๆนะครับ เพราะว่าใช้ได้หลายโหมดนะครับ ไปดูอีก สองสาม ตัวที่เหลือนะครับ สี่ตัวที่เหลือนะฮะ แน่นอนฮะ พูดถึงกล้าหาญก่อนเลยนะครับ กล้าหาญนี่เป็นตัวละครไทยนะครับ
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
อ่า ที่เขาทำให้เพื่อไทยนะฮะ แล้วก็เป็นสิ่งไทยตัวแรกนะครับ ถามว่าเก่งด้านไหนนะฮะ ไปดู passive ครับผม อ่า ก็คือมีโอกาสหลบการโจมตีได้นะครับ แล้วก็มีการครั้งห้าครั้งก่อนด้วยนะครับ ก็คือถ้าหลบได้การครั้งก็ไม่ลดนะฮะ แล้วก็บวกโจมตีให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรียกว่าเป็นตัว damage คือเห็นพลังพันแปดอย่างเงี้ยเนี่ย จริงๆมันบวกโจมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill นะฮะ skill แรกก็คือ skill ล่างนะฮะ ตีทะลุฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กินได้สอง shield นะครับ แล้วก็ ทะลุ def ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนจะรู้อยู่แล้วว่าการทะลุ def มันแรงแค่ไหนนะครับ skill บนนะครับ ก็คือตีสามเป้านะครับ สองครั้ง ครั้งละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็ตีตัวที่มันมีพลังโจมตีสูงสุดในทีมฝั่งตรงข้าม สามตัวนะครับ critical เสมอ นะครับ แล้วก็เร่ง turn สาม turn นะครับ เรียกว่าตัวที่เร่ง turn ได้เนี่ย ใน พี วี พี มีค่าแน่นอน และยิ่งเป็นตัวที่ damage ได้อย่างนี้ แล้ว speed สามสิบสอง อย่างนี้ พี วี พี เดี๋ยวนี้ณปัจจุบันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะฮะ ใช้กันทุกทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมถึกทีม speed นะครับ อีก skill หนึ่ง skill Awake นะครับ อันนี้ก็โหดนะครับ โจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ ห้า เป้านะครับ แล้วก็ทะลุนะฮะ แล้วก็มีโอกาสติดสถานะอัมพาตด้วยนะครับ เออ อ่านมาถึงตรงนี้แน่นอนครับ พี วี พี โคตรพ่อโคตรแม่เด่นนะครับ แต่กล้าหาญเนี่ยใช้หินถึง ห้าร้อย ก้อนด้วยความที่เป็นตัวพิเศษนะครับ น่าจะเป็นระดับเดียวกับเซเว่นไนท์เลยทีเดียวนะครับ ถามว่า พี วี พี ใครเป็นสาย พี วี พี โคตรบังคับทำนะครับ เพราะมันใช้ สอง ทีมนะครับ กล้าหาญเนี่ยเป็นตัวที่ พี วี พี ดี แต่นอกจากนี้เนี่ยนะประโยชน์ในด้าน dungeon หรือว่าหอใต้ดินบางชั้นก็ได้ใช้กล้าหาญเหมือนกัน เป็นตัวเลือกที่ใช้ได้ ยิ่งถ้าเกิดคุณขาดพวกตัว damage อย่างลินหรืออะไรเงี้ยนะในการที่จะลง dungeon เนี่ย กล้าหาญเป็น choice ที่โคตรสำคัญนะครับ ไปดูกันต่อนะฮะกับอลิเซียนะฮะ คณะ ปฏิวัติตัวแรกที่เข้ามาแบบงงๆนะครับ passive เนี่ยก็ป้องกัน เอ่อเขาเรียกว่าสถานะสอง turn นะครับ แล้วก็กัน damage ทั้งหมดสี่ turn นะฮะ ก็คืออมตะ turn นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อมันเหลือเลือดเหลือหนึ่ง เมื่อมันจะตายเนี่ยเลือดจะเหลือหนึ่งหนึ่งครั้งนะ เหมือน เอส นะฮะ skill ล่างนะครับ ก็ ลดอัตราการฟื้นฟูเลือดของฝั่งตรงข้าม หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ จะคล้ายๆ skill บน S นะครับ แล้วก็ยิง Physical Damage นะครับ ใส่ศัตรูห้าเป้า แต่มันไม่ทะลุไม่อะไรเลยนะ สองครั้งนะฮะ เป็น skill ที่เป็นจุดอ่อนพอสมควรของอลิเซียนะครับ อีก skill หนึ่งเนี่ย skill บนเนี่ยเก่งมากนะฮะ ก็คือ fix damage สามพัน นะครับ ใส่ศัตรูสี่เป้านะ ไม่ใช่ห้าเป้านะครับ แล้วก็เร่ง turn ออกไปสอง turn นะครับ รวมถึงเพิ่ม cooldown skill ให้ฝั่งตรงข้าม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งการใช้ skill นี้เนี่ย ถ้าใช้ต้นเกมอาจจะไม่ดีมาก เพราะว่ามันจะเหลือหนึ่งตัวที่เขาจะมาออก skill เราได้ ยี่สิบ วิเนี่ยประมาณหนึ่ง skill นะฮะ จะไม่เหมือนยูชิน สามสิบ วิจะได้ประมาณสอง skill นะครับ อันนี้ก็คือกันก็ได้หนึ่ง skill เวลาถ้าเขาเหลือสี่ตัวในจิ้มปั้งไปเรียบร้อยเลยนะครับ เราจะได้ออก skill อลิเซียเสร็จแล้วได้จะได้ออกต่ออีกหนึ่ง skill แน่นอนนะครับ skill Awake เนี่ยก็คือกันครั้งทั้งหมดสองครั้งให้กับทีมนะครับ อ่า แล้วก็กัน debuff สองครั้งด้วยนะครับ ก็เรียกว่าอลิเซียเนี่ยเป็นตัวที่ ถามว่าดีไหมดีนะครับ แต่ชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ยอลิเซียเนี่ยอยู่ในทั้งทีม speed แล้วก็ทีมถึกเอ่อทีม speed และทีมถึกนะครับ ใน arena นะฮะณปัจจุบันดังนั้นเนี่ยอลิเซียเนี่ยแน่นอนเป็นสาย พี วี พี แต่เป็นสาย พี วี พี ที่สามารถจะลง พี วี อี ได้ด้วยนะครับ ก็คือการสถานะเหมือนสไปนะฮะ ลง dungeon ลงหอคอยลงอะไรได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวสารพัดประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะฮะ ต่อไปไปดูกันนะฮะ ก็จะเหลือวาแดงแล้วล่ะนะฮะ วาแดงกับทางด้านของเจ้า เอ่อสนิปเปอร์นะครับ วาแดงเนี่ยมาเลยนะครับ
My strength is yours.
วาแดงก็คือกัน damage สามเป้านะครับ แล้วก็ เอ โอ อี Attack นะครับ สามเป้าถึง เอ โอ อี Attack ก็คือ สาม สี่ ห้า นะครับ หก turn นะครับ หก turn นะครับ ไม่โดน damage สาม สี่ ห้า เป้า หก turn นะครับ แต่ว่าทะลุ buff ยังโดนได้อยู่นะครับ แล้วก็มีความ immune all debuff อ่า นะครับ ด้วยนะฮะ แล้วก็ลด block rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอหก turn นะครับ ไม่ใช่ลดฮะ บวก บวกอัตราบล็อกของทีมเรานะฮะหก turn ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าเล่นกันขี้แตกเลย ถ้าใช้หมด แต่ถามว่าลง พี วี พี ดีไหม ไม่ดีนะฮะ ที่ยืนไม่น่าจะมี เพราะตอนนี้สล็อตมันเต็มอยู่นะครับ พออ่านมาถึงตรงนี้นะฮะ skill เนี่ย skill ที่ทำ damage ได้ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าเป้านะครับ แล้วก็ดูดเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้นะครับ อ่า แล้วก็ลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้าม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ด้วยนะครับ อีก skill หนึ่งเป็น skill ยั่วยุนะครับ คล้ายๆของอีวานนะครับ แล้วก็บล็อกทุกการโจมตีนะครับ สาม turn นะครับ แต่พวกคีเสมอน่าจะกลายเป็น damage สีแดงนะฮะ แล้วก็บวก defense ให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill Awake เนี่ยก็คือ เพิ่มนะครับ Physical Damage เพิ่มการป้องกัน Physical Damage ที่ได้รับ ฝั่งเราทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ แล้วก็บวก block rate ฝั่งเราทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ ก็เรียกไม่เป็นตัวเนี่ยชัดเจนว่าหน้าที่ของวาแดงคือการลง dungeon รายวันนะครับ ก็คือปราสาทนั่นเองนะครับ แล้วก็หอใต้ดินบางชั้นน่าจะได้ใช้นะครับ พี วี พี ยังไม่มีที่ยืนนะครับสำหรับวาแดงนะฮะ Sniper เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ปรับมาอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวลองดูกันหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ก็กันกายภาพ damage นะฮะสี่ turn นะครับ เวทยังตีเข้าตามปกติ ทะลุ buff ยังเข้าได้ตามปกตินะครับ แล้วก็บวก Critical Rate นะครับ ให้กับทั้งทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงบวก damage ตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ skill แรกก็เป็น skill เดี่ยว สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ critical เสมอนะครับ อีก skill หนึ่งเนี่ยเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้า สองครั้งเท่ากับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ ไม่เขาเรียกว่าไม่ crit defense ก็คือทะลุ defense นั่นเองนะครับ skill Awake เนี่ยยิง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะใส่หนึ่งเป้า แล้วก็ reset cooldown เช่นเราติด cooldown สอง skill นี้อยู่นะครับ พอเราใช้ skill Awake เสร็จเนี่ย ก็ cooldown หายหมดนะฮะยิงได้ต่อเนื่อง สาม skill นะครับ แล้วก็บวก Critical Damage นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn ถามว่า Sniper skill แม่ง หนึ่ง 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 หมดถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยมันคือตำแหน่งมันคือ damage ในบอสหรือว่า ใน dungeon ในมังกรอะไรเงี้ย ออจากที่มีการคนลองใช้บ้างแล้วนะครับ ก็จัดว่า ใช้ได้อาจจะดีกว่าเซอิน แต่ถ้าเทียบกับเดลโลน สี่สิบหก ซึ่งมีการอัพ patch มาเนี่ย ก็อาจจะเรียกว่าเดลโลนอาจจะดีกว่านะครับ หรือ ในกรณีของการไปเทียบกับเฟิงเยี่ยนเนี่ย ก็อาจจะไม่ต่างกันมาก ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะสรุปกันว่าตัวไหนควรทำไวไม่ไวเพราะอะไร สรุปที่ Sniper ก่อนเลยนะครับ Sniper เนี่ย ผมให้เป็นตัวที่น่าทำน้อยที่สุดใน หก ตัว ถ้าคุณมีตัว damage อยู่แล้ว เช่นเฟิงเยี่ยน เดลโลน เซอิน อะไรเงี้ย อย่างน้อยสัก สอง ตัวนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวบวก damage เพิ่มใน BOSSWORLD ทำให้คุณตีมังกรได้มากขึ้นนิดหน่อยนะครับ หรือทำให้คุณลงมีตัวเลือกในการลงบอสมากขึ้นนะฮะ แต่ใต้ดินเนี่ยถามว่าตำแหน่ง damage เนี่ย อย่างใต้ดินหรือว่าอย่าง arena เนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ skill เป้าเยอะๆ ที่มันแรงๆครับ ซึ่งอาจจะเป็นพวกอาจจะมองไปที่พวกลิน ลิปโป้ คาม่า อะไรเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย Sniper เนี่ยอาจจะไม่ส่งผลมากในด้านนั้นนะครับ ความคุ้มค่าของ สามร้อย ก้อนเนี่ย sniper คือผมมองว่าทำไม่ทำก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีตัว damage สักตัวเลยคุณสนใจ sniper ก็จะเป็น choice ที่ดีนะครับ ตัวต่อมาที่ผมมองว่าเอ่อน่าทำเป็นอันดับห้านะครับ ก็จะเป็นอลิเซียนะครับ ถามว่าทำไมครับ
Elegance is all that matters.
เอ่ออลิเซียเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skill แบบตอนไม่ awake กันนะครับ
I've already told you.
ตอนไม่ awake เนี่ยก็คือกันสถานะสอง
It's nothing.
turn เหมือนกันนะครับ แล้วก็กัน damage สาม turn นะครับ ไม่มีไม่มีแบบเลือดเหลือหนึ่ง หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ skill ล่างเนี่ยก็เป็นเอ่อลดอัตราการ heal นะครับ แล้วก็รวมถึง inflict สองพัน damage นะครับ skill บนก็จาก สามพัน จะเหลือ สองพัน นะครับ แล้วก็ลด cooldown สิบห้า วิ ซึ่งมันก็คือหนึ่ง skill เท่ากันนะครับ ถามว่าอลิเซียเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบว่าเจาะจงเน้น พี วี พี แบบหนักๆเนี่ย สามารถจะใช้แบบไม่ awake ไปก่อนได้ หรือใช้ Spike ไปก่อนได้สำหรับคนที่มีนะ คือมันเป็นตัวเลือกในการที่จะเอามากันสถานะเพิ่มใน dungeon เวลาที่สไปโดนแบนในใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถจะใช้สไปสลับกับอลิเซียได้นะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าถ้าไม่ พี วี พี หนักจริงๆ แล้วแบบสุดจริงๆอ่ะ อันดับห้าเถอะนะฮะ เพราะว่าตัวเลือกที่ดีกว่านี้อย่างกล้าหาญเนี่ยมันควรจะ awake ก่อนนะครับ มันสำคัญกว่า มันเป็น damage ที่แรงกว่านะครับ เพราะมันใช้ทั้งสองทีมเหมือนกันนะฮะ พอมองอลิเซียกล้าหาญเลยเลือกเป็นกล้าหาญนะฮะ ถึงมันจะใช้ห้าร้อยก้อน อลิเซียใช้สี่ร้อยก้อน แต่ผมก็มองว่ากล้าหาญเป็นตัวที่ควรจะ awake ก่อนอลิเซียนะครับ อ่า ต่อมาเป็นวาแดงนะครับ อันดับสี่นะครับ
My strength is yours.
ถามว่าทำไมเป็นวาแดงนะครับ แน่นอนครับ เวลาคุณตีปราสาทเนี่ย ถ้าแบบว่าซวยๆจริงๆนะ คือแบบตีไม่เคยถึงสองล้านเลยตีระดับยากอะไรเงี้ยนะฮะ แบบยังไม่แข็งแกร่งมาก ใส่วาแดงเข้าไปหนึ่งตัว awake นะฮะ โคตรชัดเจน โคตรชัดเจน แล้วถ้าไม่ awake แม่งใส่ไม่ได้หรอก นะฮะ ดังนั้นเนี่ยการ awake วาแดงคือประโยชน์หลักๆเลยคือการตีปราสาทกิลนั่นเองนะครับ ประโยชน์รองลงมาคือพวกหอใต้ดินอะไรเงี้ย หรือ dungeon หอคอยในอนาคตนะฮะ ก็ผมให้วาแดงเป็นอันดับสี่แล้วกันนะฮะ มันมันใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย โดยที่จำเป็นต้อง awake มันจะไม่เหมือนอลิเซียที่ใช้งานได้หลากหลาย แต่ไม่ต้อง awake ก็ได้นะครับ เข้าใจปะ คือถ้าใช้โหมดที่ไม่ใช่ arena หนักจริงๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง awake ก่อนก็ได้ awake ตัวอื่นก่อนนะฮะ แต่จริงๆคือถ้า awake หมดมันก็ดีหมดแหละนะครับ อันดับสามครับผม ผมให้กับนี่เลย อัศวินของคนไทย รับไปซะ
สวรรค์แห่งศักดิ์ศรี
รับไปซะ จุดจบของเจ้านะฮะ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ arena โหดมากนะครับ เข้าขั้นค่อนข้างโกงพอสมควรนะครับ ไม่งั้นมันไม่อยู่สองทีมนะครับ แล้วเป็นตัวที่จำเป็นมากนะครับ แล้วก็ด้วย speed ที่ดีนะฮะ พลังโจมตีที่หนักแน่นนะครับ การ awake กล้าหาญเพื่อลง พี วี พี คุ้มนะครับ หรือการที่จะเอากล้าหาญไปลงหอใต้ดินอะไรอย่างนี้นะฮะ เป็นตำแหน่งตัว damage ไว้แบบสลับกับลินสลับกับลิปโป้อะไรเงี้ย ก็สำคัญนะฮะ แล้วก็เป็นตัวที่ awake แล้วความต่างค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ ดังนั้นกล้าหาญผมให้เป็นอันดับสามหรือสองนะ จริงๆผมให้อันดับสองร่วมเลยนะสำหรับกล้าหาญนะครับ ตัวต่อมาครับ อันดับสองร่วมอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คืออี วานนะครับ
The difference between us
ถามว่าทำไมเป็นอีวานนะฮะ
is your weakness.
เพราะว่าอีวานเนี่ย ทีมถึกหนึ่งบังคับต้องใช้สองลง dungeon หอใต้ดินอะไรอย่างนี้ได้นะครับ หรือ dungeon รายวันบางวันก็ใช้ได้สำหรับคนที่ตัวยังไม่แข็งมากนะครับ ด้วย skill ของอีวานเนี่ยที่มันไม่มีใครมาแทนได้นะครับ เทียบกับลูดี้อีวานก็ยังกินขาดนะฮะ แต่ในกรณีของพวกอลิเซียอะไรเงี้ยมันยังมีตัวทดแทนอย่างสไปซ์ที่มันต่างกันนิดหน่อยนะครับ ต่างกันนิดหน่อยตรง speed กันอะไรพวกนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยอีวานผมให้เป็นอันดับสองเลยครับผม อันดับหนึ่งก็แน่นอนอ่ะ ใครไม่ได้ราชินี พูดถูกผมกราบกรานมาแล้ว
Grant me your serenity
นะครับ
and strength.
คือ เจอข้อเสียของคารินปะล่ะ แล้วการที่คาริน awake กับไม่ awake skill แม่งต่างกันลิบลับนะครับ skill ชุบหมู่ทีมใครเคยโดนบ่อยๆในนีน่าน่าจะเข้าใจ หรือการที่คุณไปลงใต้ดินโดยไม่มีคารินคุณจะลงไม่ได้หลายชั้นนะครับ เพราะว่าคารินเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยได้หลายชั้นมาก หรือการตีปราสาทแม่งก็ยังมีประโยชน์นะครับ เพราะมันสามารถจะฮิวได้อะไรได้นะครับ รวมถึง dungeon รายวัน ถ้าเกิดตัวไม่แข็งตีไม่ไหว เอาใส่ไปช่วยได้แน่นอนนะครับสำหรับคารินนะครับ ก็สรุปไปสั้นๆวันนี้ก็หวังว่าคิดต่างประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ อันดับไหนถูกใจไม่ถูกใจนะฮะ ลองเสนอไว้อย่าด่ากันได้นะฮะ แซวได้แต่อย่าแรงนะครับ เป็นคน on air นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ อยากให้ทำคลิปสาระอะไรเพิ่มเติมก็ลองเสนอไว้ได้นะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวจะทำไว้นะฮะ เจอกันครับผม ลาไปก่อนวันนี้ครับผม สวัสดีครับ